สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับโบเกมเกรดอีกแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับ
โลมาพาร่วงค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาโลมานะคะ มาเล่นเกม Escape Mr. Scary Dinner กันนะคะ
ใช่ครับ
เป็นเกมอะไรก็ไม่รู้
เหมือนร้านอาหารเลยอะ
อยากรู้ก็เข้าไปดูดิ
อะ
<laughs>
อะไรเนี่ย
เฮ้ย แยมมาดูนี่
อะไร
ไฟไม่ร้อนด้วย
อ่ะถ้าเป็นของจริงอะ
ก็ร้อนไง ถามแปลกแปลกเอออ้าวเฮ้ยอ้าวทำไมอ้าว
เราลงมาพร้อมกันไม่ได้
ฉันไม่เห็นหน้าตัวเองอะเนี่ยทำไมอะ
<laughs> เฮ้ยเขาลงมาแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่แซงผมเหรอครับรอคุณโบนัสก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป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 
นี่ ใช้มุมมองนี้น่าจะยากอยู่
คุณผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
นี่แหละไปไป
เฮ้เฮ้
อ้าว
อะไรเหรอมาเลยมาเลยมาเลยเอ๊ะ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 
เย้ผ่านแล้ว ไปไหนต่อ
อุ๊ย เข้านี่เหรออุ๊ยคุณโบนัส
เฮ้
อุ๊ย
ย
ใครวิ่งตามมา
ตุเย่
เออผมเจอทางแล้วคุณแต่ผมขึ้นไม่ได้เพราะเขาตามผมมาติดๆเลย
อุ๊ย ตกใจอีกแล้ว
เมื่อกี้ผมเห็นศพคุณโบทอะไปเลยไปเลยอ่ะคุณโตได้ด้วยเพิ่งรู้
อย่ามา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 
เออโจะโจะ
ดูค่ะมันมาแล้ว
เขาพี่จะไม่ปล่อยผมจริงใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ได้ทำไมไม่ได้วะทำไมอ่ะ
อ้าวอะไรอ่ะอ้าวอ้าวทำไมผมไม่ตายอ่ะ
speed drift speed drift
รอคุณโบก่อนว่าอะไรอ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเย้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 
อุ๊ย
อะไรจ๊ะอ่ะอึบอึบขึ้นมาแล้ว
มันคือซอสอะไรอ่ะ
มายังซ้อมมะเขือเทศ
อะไรนะ
มะเขือเทศ
ดีมาก
ชึบอึบอึบโต๊ะง่ายๆค่ะท่านผู้ชมโต๊ะ
อุ้ยคุณเขามองตามเราอ่ะ
อะไรมอง
เนี่ยตัวเนี้ยตัวตรงกลางอ่ะ
โยโยฮึบเฮ้เฮ้เฮ้ไปเฮ้ไป
มามามา
ไปไปไป
อุ้ยน่ากลัวนะ
เขามองตามอ่ะ
คุณโบไปเคลียร์สิ
ไปดิไปเองดิ
อ่ะไม่ไปอ่ะ
กระโดด
อุ้ยอุ้ยคุณอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะ
ชึบชึบชึบมาเลยจ้าเดินเข้าไปดิแยม ไปเลยเริ่มเลย เฮ้ยทำไมมันสูงไม่ได้อะ
ไม่รู้
ว้า
<laughs> คุณโบตาย ผมมาแล้วอ่ะ
สนใจอย่างอื่นอยู่ไง
ผมมาแล้วอุ้ยคุณโครงกระดูกเต็มเลย
เออไปอยู่ใจเย็นดิ
เร็ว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 
เฮ้ย
เหงาเลย
เหงาดิ
<laughs> เร็ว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 เฮ้ เย้
เย่ เฮ้ยนั่นกระดูกใครอะกระดูกยำโลปะเนี่ย
อ๋อใช่
ที่ยำโลแทะ
เฮ้ย อะไร
Okay. Yeah.
ตกอีกแล้วตกอีกแล้ว
เออ รอบเดียวไม่มีอยู่จริง
<laughs> ตกตลอดเลย
ทำไมคะทำไมคะทำไมคะคุณมีปัญหาอะไรบ้างคะ กระโปรงมันบังอะ
หยุดโดดเออ เฮ้ยแต่มีข้างหน้าอีกจะตกวะ อันเนี้ยตกไม่เป็นไร save แล้ว
นี่ไงมาแล้วมา
นี่ คุณอ้าคุณ
ตกใจ
เอาอีกแล้วอะไรอะไรอะอะไรอะคุณเล่นอะไร
อะไรอะ
อ้าวผมไม่ตายอ้าวอ้าว
อ้าว อ้าวออกทางออกทำไมอะเฮ้ย
อ๋อนี่เจอแล้วเอ้า
เดินมาตั้งนาน
คุณทำไมผมไม่ตายอ่ะ
ว้ายมันมาแล้วยำโล
มานี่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 นี่นี่ตามมาตามมาตามมาของผมมันเป็นไฟสว่างแล้วไงผมเลยเห็นไงว่าคุณอยู่ไหนแล้วก็เหมือนไหน
ที่จริงแล้วยำโลมันโกงนะทุกคนนะ
ไม่ก็มันฆ่าผมแล้วแต่ผมก็งงว่าทำไมผมถึงไม่ตาย
เกมบั๊กเปล่า
ก็จริงมากดพร้อมกัน3 2 1
อ่ะ
อ้าวไม่พร้อมกันนะ
เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ ถามอะไรอย่าง ถามอะไร ไปถึงยังถึงยังถึงยังถึงแล
ถึงแล้้วออกมาก่อนด้วย
ว ว่ะ
อะไรอ่ะ
แต่ เอ็ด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 โอ้โห
ไปไม่ได้ทำไมไปไม่ได้อ่ะ
ใจเย็นดิ
อ๋อเหรอ นี่ไง
แต่รู้ไหมว่ากระโปรงมันเสี่ยงต่อการโดนมากเลยนะ
<laughs> แต่คุณก็รอดมาได้อ่ะ
กระโปรงนี่มัน
คุณรีบเหรอ
Yes sir ถึงแล้ว
อ้าวอะไรครับเนี่ยเอ๊ะ เย้ถึงแล้ว
มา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 
รอก่อนรอก่อนทำน้ำเปิด
มาจ้ามาจ้าแม่หนาวน้อยแม่หนาวมาเรามา
เลย
อาจจะแกในกลับไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
พูดสิพูดสิ พูดภาษานี้
ไม่เอา ทำไมอ่ะ ให้พูดว่าอะไร
วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะ
ทำจริงดิ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาด
ไม่เหูมือนไม่เหมือน
อ้าวตายเลยยำโลควรคุยทำไมอ่ะ
เอาผมก็ตายแม่คุณ
ไปเลยไปพูดไปเลยสิจ๊ะ จะจำไว้ว่ายังโลผ่านฉันตาย
เอาผมอีกแล้วโอ้อะไรเนี่ย
จำไว้เลยนะ
คุณหรือที่จริงแล้วที่ผมไม่ตายผมเป็นลูกเขาหรือเปล่า เหยียบเลยเหยียบเลย
ตลก
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮียตลก
มา
คืออะไรอ่ะ เฮ้ยคุณ
เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย อะไร คุณลองโดดลงก่อน
ไม่เอา
ได้ไหม
กระโดดดิ
โดดให้ดูหน่อย
โดดให้ดูก่อน
โดดให้ดูก่อน
แหมอย่ามาหลอกใช้กลของคุณปุ๊กกี้เนาะเออรู้ทัน
ไม่คุณแต่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะโดดอ่ะคุณก็โดดไม่ได้
อ๋อยืนนานเกินไป
อ้ายืนนานเกินไปฮ่าฮ่าเขาเรียกอะไรนะต้นไม้กินคนปะ
นี่ถึงแล้ว ถึงแล้วคุณเยมโร
แป๊บหนึ่งครับไปเลย
ไปยัง
ไปเลย
อ้าวไปตอนไหนอะ
มานานแล้ว
กระโปรงนี่แบบอะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เนาะ
ไปไป อ้าวอีกแล้ว
เย้
ตายต่อหน้าต่อตาเลย อ้าวผมตายอีกแล้ว
แมปนี้ไม่ใช่ที่ของเรา
ในขณะที่คุณโบนัสเย่แล้วนะแต่ทั้งที่คุณก็คือตายแล้ว
ถึงแล้วจ้าวายถึงแล้วจ้ายังไงเอ่ยอ้าว ขอโทษแล้วกันนะ
ดูตามผมมาเลย
ไม่
ดูตามมาดิ
วิถีคนฉลาดเขาเดินกัน
ฉลาดกว่าเขากระโดดมาถึงแล้วเนี่ย
ไม่จ้ะไม่อยู่ วายถึงแล้วเร็ว มองไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
แต่ขอไว้เออ่
นี กดไลค์จ้ากดไลค์ เราเก่งมากรอบเนี่ยรอบเดียวผ่าน
อ้าวผมถึงอ่ะครับโอ้
อ้าวเฮ้ย อ้าวนี่ก็เป็นรูปเราจ้ะ ขอโทษนะรูปฉันจ้ะ
คนละครึ่ง
โอเคคนละครึ่งเนาะเออ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคุณโบนัสสนุกไหมคะ
เดี๋ยวกล้าถามอีกเหรอฉันตายได้ประมาณ10 ล้านรอบเลย
โอ้ยเกินถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย